สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้เราอยู่เกม Skylander นั่นเองนะฮะ ใครที่แบบยังไม่ค่อยรู้จักเกมเนี่ย ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้ว search คำว่า ohbigz ตามต่อด้วยชื่อเกม Skylander นะ คือรูปแบบเกมมันคือแนว Turn Based กาชาสะสมตัวละครสร้างทีมในฝันไปตะลุย dungeon ไต่หอ หรือว่าสู้กับผู้เล่นด้วยกันเอง โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยมันอัปเดตระบบอันนี้ระบบ Guild War ครับผมทุกคนโดยไอ้ระบบ Guild War เนี่ยก็คือกิลของเราเนี่ยจะยกทัพไปตีกับกิลฝ่ายตรงข้าม แต่ตอนนี้มันยังติด cooldown re-season อยู่ แล้วก็คอนเทนต์หลักๆของเราในวันนี้เนี่ยก็คือเราจะมาทำการสุ่มกาชากันเป็น ID ของลูกเพจ ซึ่งบอกได้เลยว่าของเยอะมากทุกคนวันนี้นะ นี่มีตัวใหม่เข้าด้วย พูดถึงเรื่องของกันดีกว่ามา วันนี้เรามีตั๋ว 80 ตั๋วทอง แล้วก็มีเพชรอีกเพียบ แล้วก็มี 10 ตั๋วแสงมืดด้วยเดี๋ยวนี้มันมีตู้แสงมืดด้วยเนี่ยไอตอนสมัยยุคที่ผมยังแบบหมกมุ่นอยู่อ่ะมันยังไม่มีตู้แสงมืดเลยอ่ะไหนขอลองดูมอนอันนี้หน่อยโอ้เอาเรื่องครับผม นี่มีตัวแสงมืดปลด 5 ด้วย ยังปลด4อยู่อันนี้ก็ปลด4นะฮะไอตัวแสงมืดเกมนี้ออกโคตรยากทุกคนตอนสมัยผมสุ่มตอนที่สมัยผมแบบรี ID อ่ะหลายๆคนก็น่าจะอยู่ในเหตุการณ์มั้งตอนที่ผมแบบรี ID หาแสงมืดอ่ะโอ้โหกว่าจะได้รีไป 30 กว่ารอบอ่ะแล้วตอนนี้เกมมันอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะผมเป็นตัวนี้เลยเป็นตัวฟรีเรนเจอร์นั่นเองนะฮะเป็นตัว damage ที่สามารถสร้าง damage ระหว่างใส่ debuff ได้ผมเห็นล่าสุดอ่ะมีพี่อู๋ทูนูบอ่ะเขาก็เปิดตามล่าหาไอตัวนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะ OP หรือว่าเก่งโกงแค่ไหนนะฮะไหนขอลองดูหน้าไอฟรีเรนเจอร์ตอนที่มัน awake ก่อนนี่ครับผมหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะมาไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มมอนกันเลยดีกว่าไอแสงมืดนี้ผมว่าน่าจะหายากโคตรๆเดี๋ยวผมสุ่มทีหลังสุดเลยดีกว่าเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะฮะ summon premium ใช้ทีละ1ตั๋วกดอัดแล้วโอเคไม่รอช้าครับผมไปเรื่อยๆสบายๆนะเรามี80ตั๋วทองทุกคนเราไม่ต้องร้อนรนตัวที่อยากได้เนี่ยก็คือซูลูไอซูลูคือธาตุต้นไม้ป่ะทุกคนใช่ไหมถ้าที่ผมจำได้มันคือธาตุต้นไม้มาค่อยๆเปิดไปใจเย็นๆไอตัวสีทองเกมนี้ออกโคตรยากทุกคนผมเคยมีประสบการณ์ในการแบบเอา ID คนนู้นคนนี้มาเปิดแล้วก็รี ID หาเองด้วยโอ้โหตรงกลางผมไม่เปิดแล้วกันถ้าเปิดตรงกลางมันเสียตั๋วป่ะอ๋อเสียโอเคนี่ไอตัวนี้เลยที่เรากำลังตามล่ากันนะฮะจริงๆไอตัวนี้สมัยที่ผมหมกมุ่นเนี่ยมันโกงตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะไอตัวซูรูอ่ะมันเก่งตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอ่ะมาต่อทุกคนมันคือธาตุใบไม้ถ้าสวยเนี่ยเราจะสุ่มต่อจนถึงแบบตรงกลางนะฮะเอาเป็นธาตุนี้แล้วกันหวังว่าเราจะได้สีทองบ้างนะทุกคนรอบนี้นะมา ยังไงสิ ตามหาใบไม้อะซูรูอยู่แต่ใบไม้นะฮะโอ้โหเขียวอีกแล้ว เขียวนี่คือตัวเกลือทุกคน อย่างน้อยๆสีม่วงก็ยังดีอะสีม่วงคล้ายๆอารมณ์ประมาณตัว4ดาวทุกคนแต่ถ้าเป็นตัวสีทองเนี่ยจะเป็นตัว5ดาว ใบไม้ เราจะไปต่อถึงตรงกลางก็ต่อเมื่อเรามีเกิน2ใบไม้แล้วกันโอเคปะ เพราะว่าถ้าจะได้แสงมืดเนี่ยส่วนมากมันต้องเปิดไปจนถึง ตรงกลางอ่ะ ใบไม้ เราขอแค่ใบไม้2นี่มันยากนักเหรอวะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะสบายๆเรื่อยๆ อุ๊ยทุกคน โอ้ตัวสีม่วงนะฮะยังไปไม่ถึงสีทอง trigger happy นะฮะอันนี้เต็มแล้วด้วยได้เป็นเม็ดมะเร็งแทนเม็ดโควิดเดี๋ยวนี้มันเรียกเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะสมัยที่ผมเล่นอ่ะมันเรียกว่าเม็ดโควิดเม็ดโควิดม่วง มา สู้ลูกสู้โอ้โหแม่งเอ้ยธาตุไฟก็ได้วะหุยทุกคน สีม่วงครับผมได้เม็ดโควิดมาอีกหนึ่ง <laughs> โอ้ยตายเถอะทีละ5สักรอบไหมทุกคนขอรอบหนึ่งแล้วกันไปครับผม ไม่ควรครับผมอย่าหาทำนะฮะ โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวสุดท้ายหุยทุกคนธาตุมืด ธาตุมืดออกโคตรยาก อุ้ยเอาเรื่องครับผม เฮ้ยเราดวงโคตรดีทุกคนเอ้ยได้ธาตุมืดงั้นไปต่ออีก5ทีเลยไปครับผมไป โอ้โหดินก่อนเลยได้แล้วต้องกดต่อสิใช่ไหมไอ้ธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยออกโคตรยากผมเคยรีไอดีมาก่อนคือแบบรีจนท้อเอางี้ดีกว่า น้ำ โอ้โหไอตัวสีม่วงไม่ออกเลย โอเคกลับมาเปิดทีละหนึ่งดีกว่าผมว่านะหนึ่งก็พอ <laughs> โอเคต้นไม้ไป ซูลูน่าจะยากว่ะซูลูน่าจะยากว่ะทุกคน ยังไงซีอุ้ยรอบนี้เราเปิดไปถึงตรงกลางได้ทุกคน คุ้มค่าแก่การลุ้นไปถึงตรงกลางอยู่ อุ้ยหุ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 ยทองหน่อยเฮ้ยทุกคนซูลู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 ซูซูหน่อย
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
โอ้ยอัมบูชนะฮะไอตัวนี้เก่งครับผมขี้โกงเลยแหละแต่เรามีตันแล้วอ่ะจริงๆอยากได้ซูลูมากกว่าบ้าเอ้ยไม่เป็นไรได้โควิดทองมานะฮะ เสียดาย โอ้โหไม่เงย เจ็บปวดรวดร้าวมาลุ้นตัวตรงกลางทุกคนโอ้โหตัวตรงกลางเป็นธาตุไฟจบเลยไปต่อทุกคนทรงมาดีแล้วทุกคนเราได้แสงมืด1ตัวแล้วก็สีทอง1ตัว โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยครับผมธาตุดินมาแล้วกันไม่รู้เสียงเอฟเฟกต์ในเกมดังไปหรือว่าเบาไปหรือเปล่าวะ ใบไม้เยอะๆใบไม้เยอะๆโอ้โหใบไม้ไม่ออกเลยนะเปิดธาตุแสงมืดเอ้ยไม่ใช่ธาตุ magic ดีกว่า ไม่รู้ไอ้ตัวแมว magic skill ตันแล้วหรือยังนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไม่ออกเลยไม่ออกเลยครับผม อยากได้ซูลูทุกคน หลักๆเลยคือเราตามล่าหาซูลูนะฮะโอ้โหจักรกลมาซะสาม เรื่อยๆเรื่อยๆยังไงยังไงโอ้โห ธาตุใบไม้ไม่ออกเลย ตื่นเต้นเหรออยากไปเปิดแสงมืดแล้วอะทุกคน ตอนเปิดแสงมืดมันต้องตึงแบบตึงเปรี้ยๆแน่เลยวะมีธาตุลมเอาซะหน่อย เอาซะหน่อยทำไมธาตุใบไม้มันไม่ออกเลยวะทุกคนเกมนี้ธาตุมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทำไมธาตุใบไม้มันไม่ออกเลยวะเหมือนสมัยตอนผมแบบหมกมุ่นเลยทุกคนอยากได้ธาตุอะไรไอ้ธาตุนั้นแม่งชอบไม่ออก อย่างนี้ทุกที ตอนที่ผมเล่นน่ะผมเปิดหาธาตุ magic มั้ง อยากได้ตัวแมวฮิวอ่ะแม่งก็ไม่ออกบ้าบอจริงๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆขอใบไม้เยอะๆ ขอใบไม้เยอะๆโอ้โห สีเขียวรู้สึกว่าจะเกลือสุดลองลงมาก็สีฟ้า ยังไงยังไง โอ้โห อย่างน้อยๆนะเป็นสีม่วงมาก่อน ยังไง อุ้ยเขียว3อันทุกคนรอบนี้ได้เปิดถึงตรงกลางแล้วเดี๋ยวเปิดธาตุน้ำก่อน โอเคน้ำเกลือเขียวใบแรกซูลูโอ้โหฟ้า ซูลูหุยทุกคน โอ้โหแม่งไม่ทอง สีม่วง ป้าเอ้ยสติงบอม โอ้โหเขียว ลุ้นตรงกลางทุกคนเหลือลุ้นตรงกลางแล้วขอแสงมืดปุ๊บโอ้ยเป็นธาตุไฟจบเลย โอ้เขียวไม่ออก เจ็บปวดว่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมทุกคน มันต้องได้อะมันต้องได้บ้างอะนะ มันต้องได้บ้างมันต้องได้บ้างซูลูยังไม่มา เดี๋ยวผม recap เลยแล้วกันทุกคนผมจะรีไปเฉพาะตอนที่มันได้สีเขียวแล้วกันนะโอเคปะ แต่จริงๆไม่ต้องรีก็ได้เปิดไปเปิดไป โอ้โห แต่โอกาสได้สีม่วงมันโคตรยากเลยนะทุกคนนะ ยังไงสีเขียว มาแล้วสีเขียวโอ้เขียวยังไม่ออกนะเอาเปิดธาตุไฟบ้าง ผมว่า skill น่าจะเต็มหลายตัวแล้วแหละ เอ้ยเขียวมา2ตัว เขียวมา2ตัวตัวแรกมืด ตัว2มืดโอ้โหเสียดายว่ะ เจ็บปวดรวดร้าว ทองหน่อยทองหน่อยทองหน่อย ทองหน่อยสิแล้วก็ตัวตรงกลางตัวตรงกลางโอ้ยเป็นธาตุหิน เปิดมาราวๆ50ใบแล้วนะทุกคน ทรงยังถือว่าไม่ดีไม่แย่สำหรับผมนะโอ้โห ถ้าได้ซูลูมันจะดีกว่านี้มากเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ แค่เปิดให้ได้สีทองยังยากเลยทุกคนต้องมานั่งลุ้นอีกเป็นสีทองตัวไหนนะ โอ้ แย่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  เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เอาหน่อยโอ้โห คาบูมคาบูมไอตัวนี้ตอนที่ผมเล่นมันก็เก่งนะไอตัวคาบูมอะ ใช้มานาน้อยดิ โอ้โหไฟ3นี่ถ้าเราหาตัวไฟอยู่ในเยี่ยมเลยนะ โอ้ยไฟม่วงว่ะ เอ้ย Wi-Fi ขอใบไม้ขอใบไม้โอ้โหใบไม้มาอันเดียวบ้าเอ้ย ใบไม้น้ำเงินด้วยน้องกรูซนะฮะ โอ้ยยังไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เลยว่ะทุกคน ใบไม้มันไม่ค่อยออกกับประเด็น เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยครับ ยังไงสิยังไงสิใบไม้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ยสองใบไม้มันออกยากจังวะ เราเพิ่งได้ตัวทองไปตัวเดียวเองนะแต่สิ่งที่ได้ยากกว่าตัวทองก็คือไอตัวแสงมืดนั่นแหละทุกคนเราได้ไปรอบหนึ่ง โอ้ใบไม้สองทุกคนได้ลุ้นตรงกลางได้ลุ้นถึงตรงกลางรอบนี้นะหุยสีทองหน่อยสีทองหน่อยสีทองหน่อยโอ้ทองไม่มา ทีเล็กนะฮะอุ้ยทีเล็กยัง skill ไม่เต็มด้วยเยี่ยมเลยทีเล็กเก่งนะสมัยที่ผมเล่นนี่แบบโอ้โหโคตร god อะ heal ได้ provoke ได้ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน ทองหน่อย <laughs> อย่างน้อยๆนะธาตุไม่ตรงก็ทองหน่อยโอ้โหตรงกลางไม่เป็นลมหมายถึงธาตุแล้วหมายถึงกูนี่แหละเป็นลมนะไอ้บ้า เริ่มนั่งไม่ติดเบาะทุกคนเริ่มนั่งไม่ติดเบาะแล้วนะฮะ โอ้โหใบไม้มาหนึ่ง มาหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่มานะเอาหน่อยครับเพื่อนเอาหน่อยครับเพื่อนมา โอ้โหใบไม้หนึ่งก็ยังดีนะยังดีที่มันยังอุตส่าห์ออกให้ทุกคนผมตื่นเต้นแล้วอ่ะผมยังไม่เคยเปิดไอ้สกอร์แสงมืดมาก่อนเลยยังไม่เคยเปิดใบแสงมืดเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงรอบนี้เราลุ้นได้ถึงตรงกลางเลยว่ะทุกคน โอ้โหใบไม้เขียว โอ้ยไฟเขียว โอ้ย <laughs> เกลือจังเว้ย โอ้ยขอตรงกลางตรงกลางขอเป็นแสงมืดไปโอ้ยภูเขาหินผานะฮะ บ้าบอที่สุด มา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 เอาหน่อยเอาหน่อย ใจเย็นใจเย็นทุกคนเรายังเหลือของเยอะเรายังเหลือเพชรด้วยซ้ำอ่ะ magic โอ้โห magic ไฟ มาหน่อยมาหน่อยขอสองใบไม้สองใบไม้โอ้ใบไม้เดียว โอ้ยใบไม้ฟ้าซะด้วยไอตัวกระบองเพชรนี่แม่งมาโคตรเยอะเลยว่ะมาไม่พักเลยเพื่อนแบ่งตัวอื่นมาบ้างแบ่งตัว4ดาว5ดาวมาบ้างโอ้โห ฟ้าอีกแล้วมันดู rate การออกได้ตรงไหนนะตรงนี้ปะอ๋อโอกาสได้ตำนาน 2% โอกาสได้ตัวฮีโร่ตัวม่วงก็คือ 10% เข้าใจแล้วมันยากขนาดนั้นเลยทุกคน100ใบจะน่าจะได้ตำนานสักประมาณ2ตัวนะสีทองสักประมาณ2ตัวโอ้โห นี่เราเปิด80แล้วได้มาตัวหนึ่งแล้ว เสียดายแม่งไม่ตรงนะไม่ตรงตัวที่เราต้องการแล้วแสงมืดมากี่เปอร์เซ็นต์วะ โอ้ใบไม้ ใบไม้ไม่เล่าใบไม้ไม่เล่าโอ้ยออกยากแท้ <laughs> ออกยากแท้ นินจินิผมจำชื่อมันได้เลยสมัยที่หมกมุ่นก็เรียกได้ว่าเติมไปโขอยู่ธาตุดินธาตุดินเมื่อก่อนผมอยากได้มังกรดิน แต่คนปั้นเยอะนะช่วงเกมเปิดใหม่ๆแรกๆเพราะว่าตัวละครแบบแรงต่ำๆมันปั้นง่ายนะ ลม3เราไม่ได้หาตัวละครลมอยู่ไงเรามีเพชรด้วยนะทุกคนวันนี้ที่เราจะเปิดเนี่ยมีเพชรด้วย หาธาตุใบไม้อันนี้ก็ออกจังเลยลมเนี่ยฮะ ใบไม้เพื่อนใบไม้โอ้โหใบไม้ไม่ออกเริ่มอุ่นๆแล้วนะฮะหัวเริ่มอุ่นๆแล้วนะ โป๊ะ โป๊ะ ไม่เอ้ย โอกาสได้สีม่วงคือ 10% ใช่ไหมทุกคนทำไมสีม่วงมันออกยากยากผมเปิดเนี่ย โอกาสที่จะได้ background เป็นพื้นหลังสีม่วงนี่คือ 10% เลยนะ โอ้โหสไปโร่ต่อไปใช้เพชรเปิดแล้ววะเราจะเปิดกันทั้งหมด 6,000 เพชรแล้วกันนะเปิด 5 ครั้งนี้มันไม่ได้ลดเพชรเราลงเลยนี่หว่าเปิด 1 ครั้งหรือว่า 5 ครั้งไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าเราเปิด 1 ครั้งเนี่ยเราสามารถคัดได้คัดธาตุที่เราอยากจะเปิดได้แต่ถ้าเปิดแบบ 5 ครั้งเลยอ่ะมันจะคัดธาตุไม่ได้นะฮะนี่เป็นสาเหตุที่เราทำไมถึงเปิดทีละครั้งเพราะว่าตัวที่เราตามล่ามันอยู่ธาตุใบไม้ไอ้ธาตุใบไม้มึงก็ไม่ออกเลยเพื่อนฮัลโหล ธาตุใบไม้ฮัลโหล แม่งเอ้ยรอดแล้วนะ ใบไม้สวยหุยทุกคนสีทองเถอะได้โปรด โอ้โหสีม่วง What? อันนี้คือ 10% แล้วนะได้โควิดม่วงมาเดี๋ยวเปิดหินก่อน หินไป แล้วก็ใบไม้อีกอันนึงใบไม้อีกอันนึงไปครับ โอ้ยอย่างน้อยๆนะขอแสงมืดตรงกลางเฮ้ยโอ้ยธาตุน้ำธาตุน้ำเราไม่เปิดต่อนะฮะไปเรื่อยๆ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 โอ้ยใบไม้3อันทุกคนใบไม้3อันรอบนี้ต้องมาแล้วล่ะรอบนี้ต้องมาแล้วล่ะซูลูซูลูเพื่อนสีน้ำเงินไปซูลูเพื่อนสีเขียวไปแล้วก็ซูลูเพื่อนโอ้ยฟ้าอีกแล้วว่า
รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะซูลู
ตรงกลางขอแสงมืดปุ๊บโอ้ ลม
มาทำอะไรที่นี่ ฉัน
เอา <laughs> เปิดที่มือแต่ร้อนที่หัวนะฮะโอ้ใบไม้ไม่ออกโอ้เมื่อกี้แม่งออกซะรัวเลยนะใบไม้โอ้ยได้กุญแจทองมาอีกอันแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ โอ้โหใบไม้มันหมดช่วงของมันแล้วสินะ <laughs> ขอใบไม้หน่อยทุกคนเกมนี้มันมีไม่กี่ธาตุเองอะฮะ ทำไมมันหลบใบไม้เก่งจังวะฮะโอ้โหไฟสองน้ำสอง ทำไมมันหลบธาตุใบไม้เก่งเหลือเกิน เออใบไม้สองสวย โอ้โหเขียว ไหนๆจะมาทั้งทีแล้วก็ขอเป็นแบบ ใบไม้ตัวทองได้ไหมอะ ฮะเพื่อนใบไม้ตัวทองได้ไหมอะ3 2 1ไป โอ้ยใบไม้ตัวฟ้า ตรงกลางแสงมืดปุ๊บโอ้ไฟมันจะออกเฉพาะแค่รูตรงกลางนะทุกคนไอตัวแสงมืดอะนะมันจะออกเฉพาะแค่รูตรงกลางเท่านั้นแล้วการที่รูตรงกลางจะเปิดได้เนี่ยเราต้องซัมมอนให้ครบแบบให้ครบ4ช่อง แต่ส่วนมากเราจะเปิดไม่ครบ4ช่องเพราะว่าเนี่ยอย่างเราตามหาไอตัวซูลูเนี่ยไอตัวซูลูมันเป็นธาตุใบไม้ใช่ป่ะ คือถ้ามันไม่ออกใบไม้มา2อันน่ะมันก็ไม่ค่อยคุ้มที่จะแบบเปิดอีก3อันที่เหลือใช่ไหมเออ โอ้ย ใบไม้ใบไม้ใบไม้เออใบไม้มาแล้ว เรียกได้ว่าอื้อหือเลยนะ ซูลูลม ไอ้ background สีม่วงนี่มันไม่มาแบบโคตรนานแล้วนะทุกคนมันควรจะมาแบบ10ใบ1ม่วงทุกครั้งที่เราเปิดจนครบ10รอบอะมันควรจะเป็นสีม่วงสักรอบหนึ่งโอ้โหสี่ดิน <laughs> สี่ดิน เฮ้ยทุกคน สีม่วงไดโนแรงโอ้โหหน้าเหมือนจระเข้เลยตายเด้อ ไอตอนที่ผมกำลังหมกมุ่นอยู่อะ meta รู้สึกว่าจะเป็นธาตุใบไม้นี่แหละทุกวันนี้ก็ยังเป็นธาตุใบไม้อยู่ เราถึงต้องมาตามล่าหาไอตัวซูลูเนี่ย ผมจำได้มีคนแบบมาโพสต์ลงกลุ่มแบบได้ตัวซูลูแบบไม่เห็นดีเลยอะไรเงี้ยจริงๆมันเทพสินะ เราเปิดมาจาก 3,000 คริสตัลแล้วทุกคน ซูลูยังไม่มีซูลูยังไม่มานะฮะ ยังไงยังไง มันยังไงมันยังไงสุ่มไม่ได้ธาตุใบไม้แม่งยังยากเลยทุกคนเอาตรงๆขอใบไม้แค่2อันเนี่ยอุ้ยแม่งกดผิด ไปเรื่อยๆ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 ซูลูเพื่อนโอ้ใบไม้หนึ่ง ยังไงใบไม้ใบไม้ไม่ค่อยออกเลยให้ตายเถอะ <laughs> ใบไม้ไม่ค่อยออกเลย ขอใบไม้สัก2น่าจะได้เปิดถึงตรงกลางได้เพื่อนอยากไปเปิดตรงกลางอยากลุ้นแสงมืด โอ้อะลองสลับเปลี่ยนไปเป็นเปิดทีละ5ครั้งบ้างทุกคนทีละ5ครั้งบ้างไอแสงตรงนี้มันดูไม่ได้อยู่แล้วเนอะไอตรงคริสตัลเนี่ยต่อให้ได้ตัวดีไม่ดีเนี่ยคริสตัลมันก็เหมือนกันหมดอะเนอะ น้ำเงินอุ๊ย ธาตุลม สีม่วงว่ะ สีม่วงว่ะ Air Strike แล้วก็ไฟตัวต่อไปน่าจะได้ลุ้น5ดาว เอ้ยตัวต่อไปน่าจะได้ลุ้นแสงมืด โอ้ยนี่หน้า <laughs> ดูอย่างหน้าตาน่าเป็นธาตุน้ำป้าเอ้ยอีก5ครั้งไปครับผม หุย ทองหน่อยก็ได้ทองหน่อยก็ได้เพื่อน ทำไมทองมันออกยากขนาดนี้วะเนี่ย skill ยังไม่เต็มด้วย ทองน้อยอย่างน้อยๆก็เป็นใบมงใบไม้มาก็ยังดีอ่ะเพื่อน ตัวต่อไปขอแสงมืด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 โอ้ไฟ อุ่นอุ่นไอตัวสีดาวนี่ตัวเดิมเลยวะเนี่ยอีก5ไปอีก5ไป ครัชเชอร์ ยังไม่มีม่วง โอ้ยจากกลในบ้าเอ้ยรอบนี้ไม่มีตัวสีม่วงเลยเหรออ่ะอีก5ครั้งทีสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะกลับไปสุ่มทีละ1ต่อ แสดงว่าสุ่มทีละ5ครั้งเนี่ยไม่ work ทุกคนนอกจากเราจะเลือกธาตุไม่ได้แล้วมันยังไม่เพิ่มโอกาสในการได้แบบตัวสีม่วงหรือว่าตัว5ดาวเลย โอ้โห ใบไม้ไม่ออกเลยด้วยประเด็นนะ โอ้ใบไม้เขียว แสงมืดไปตัวตรงกลางเนี่ย อุ้ยไฟ แต่ก็ไม่ทองอยู่ดีอ่ะ โอ้ยออกอยู่ตัวเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อนออกเลยเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเหลือเอ้ยเราสุ่มได้ครั้งเดียวเองนะทุกคน
คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจากสวดมนต์
จริงๆเรา summon 5ครั้งได้อีกทีเดียวเองนะมาไหนๆครั้งสุดท้ายแล้วไปครับผมแบบ5ครั้งเลย อุ้ย ทองเหอะทองเหอะ โอ้โหแม่งไม่ทองอีกแล้ว โอ้ได้แต่ตัวเนี้ย ฮะ <laughs> แม่งเอ้ยจะร้องไห้แล้วนะ น้ำ ขอแสงมืดก็ยังดีตัวตรงกลางนะ น้ำ อันต่อไปเนี่ยได้ลุ้นแล้ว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 โอ้ย I am Groot พอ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 โอเคเราได้สีทองไป1ตัวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดตู้นี้ต่อตู้แสงกระมืดผมก็ไม่เคยเปิดเหมือนกันไอ้ตู้นี้นะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนี่แหละมา3 2 1ไปครับผมใบแรกขอให้โชคดี ขอให้โชคดี มันจะออกมาเป็นยังไงโอ้มันได้ธาตุน้ำด้วยเหรอ ทำไมมันได้ธาตุน้ำด้วยอ่ะในกรณีท่าน summon อ๋อมันต้องสะสมจำนวนไปเรื่อยๆอ๋อแต่เปิดทีละ1กับเปิดทีละ5แม่งเหมือนกันเลยอ่ะอย่างน้อยๆถ้าเปิดทีละ5แล้วมันแบบช่วยให้ประหยัดขึ้นอ่ะมันก็น่าเปิดอ่ะใช่ไหม หุย โอ้แต่แม่งก็ไม่ทองอยู่ดีนะ อุ้ยหน้าตาเหมือนไอตัวแสงมืดสักตัวหนึ่งอะที่ผมเคยเปิดได้อะไปต่อ มี10ใบ มี10ใบ อย่าทำให้เสียของผมว่ามันน่าจะมีโอกาสได้แสงมืดเยอะกว่าปกติป่ะไอ scroll แสงมืดเนี่ย summon premium แสงมืดไปครับ อุ้ย แต่สีม่วงมารัวๆอยู่นะ trigger happy คนเปิดไม่ค่อย happy เท่าไหร่เหลือกี่ใบวะเนี่ยเหลืออีก6ใบขอแสงมืดหน่อยเพื่อนขอแสงมืดหน่อยขอแสงมืดหน่อยไปครับผม โอ้โหธาตุน้ำหยาบเลยหยาบเลยออกมาเป็นธาตุน้ำนี่หยาบเลย5ใบไปดี5ใบไปดี แต่มันน่าสนใจตรงมันไม่ออกมาเป็นตัวแบบ5ดาวเลยทุกคน ว่าเอ้ยไปครับ อย่างน้อยๆนะสีทองก็ยังดีอ่ะทำไมไม่มีแต่ตัวสีม่วงวะ โอ้เหลืออีก3ใบทุกคนไปครับ อยากเห็นแสงมืดอะทุกคนอยากเห็นแสงมืดอะครับนอนๆไปครับ ก็ยังไม่ทองอยู่ดีด้วยนะThe last one the last one แล้วทุกคน3 2 1ไปครับ โอ้ยใบไม้เรียบร้อย summon ต่อใช้ทีละ200โอเคก็ราวๆประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการมาสุ่ม scroll ตามล่าหาเจ้าซูรูนะฮะเอ้ยแต่เราได้มังกรแสงมืดอะผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่น่าพึงพอใจไหมอะนะทุกคนยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะใครที่แบบเล่น Skylander แบบใส่สุดจัดเต็มอยู่เนี่ยว่าการที่เราเปิดได้น้องนะครับผมน้องสไปโร่เนี่ยมันโอเคไหมอย่างน้อยๆน้องก็เป็นแสงมืดอะเนอะไอตัวซูรูนี่เรายังไม่มีร่างต้นมันเลยนี่หว่าใช่ไหมโอ้โหแม่งเอ้ยบ้าบอจิมจิมนี่อัมบุชโอเคสำหรับใครที่อยากลองโหลดมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะฮะตอนนี้มี guild war มาแล้วบอกได้เลยว่ายกพวกถล่มกันโคตรมันแน่นอนแล้วใครที่อยากดูรีวิวเกมแบบสั้นๆกระชับกระชับนะลอง search ohbigz ไปแล้วตามด้วยชื่อเกมทำไว้ให้แล้วยังไงก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบบมาเปิด scroll หัวอุ่นๆร่วมลุ้นไปด้วยกันนะฮะยังไงก็ถ้าใครชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปรีวิวเกมหรือว่าสุ่มกาชาหัวเดือดๆแบบนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปผมบ๊ายบาย peace วู้